สงสารนั้นยาวไกล
ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอ่างทอง เป็นสาขาของวัดพระอ้อตอยะในประเทศเมียนมา ตั้งอยู่ณตำบลจำปาหล่อ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ภายใต้การสนับสนุนและบริหารงานโดย มูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดา โดยคุณกิ่งการ อารักษ์ พุทธนันท์ ดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิ ซึ่งมีจุดกำเนิดจากกิจกรรมของชมรมใฝ่ธรรมวันพุธ ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมศึกษาปฏิบัติธรรม และส่งเสริมการเผยแพร่พระสัทธรรม จนสามารถพัฒนามาสู่การก่อตั้งมูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดา ใครเลยจะคิดว่าในปีพ.ศ. 2555 ในการฉลองสัมพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ จะมีเหตุการณ์สำคัญอันเป็นจุดกำเนิดของสถานที่แห่งนี้ เริ่มตั้งแต่ในเดือนมกราคม พ.ศ. 2555 คณะของพระสงฆ์ไทย โดยการนำของพระครูธรรมธรสุมน นันทิโก ท่านเดินทางพร้อมกับฆราวาสได้ไปเยี่ยมชมสถานที่วัดพระอ้อตอยะเมืองเมาะลำแหม่ง ประเทศเมียนมา เพราะได้ทราบข่าวว่าสถานที่แห่งนี้มีพระภิกษุแม่ชีและฆราวาสกว่าพันคน มาปฏิบัติเจริญกรรมฐานตามแนวคัมภีร์วิสุทธิมรรค ในวาระนั้น พระอาจารย์เรวัตะได้เมตตาอธิบายรายละเอียด แนวทางการสอนการปฏิบัติกรรมฐานให้กับทางคณะ ซึ่งเป็นเหตุอันสำคัญยิ่งที่ทำให้ทางคณะเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในแนวทางการปฏิบัติตามคัมภีร์วิสุทธิมรรค จึงเกิดกิจกรรมต่างๆ พัฒนามาเป็นลำดับ เริ่มตั้งแต่นิมนต์พระอาจารย์เรวัตะมาจัดปฏิบัติในเดือนเมษายน พ.ศ. 2555 ที่ล้านนารีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ ของพันเอกธงชัยแสงรัตน์ ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะผู้ร่วมเดินทางไปในครั้งนั้น หลังจากนั้นได้มีการก่อตั้งกองทุนให้พระเดินทางไปศึกษาและปฏิบัติธรรมที่วัดพระอ้อตอยะประเทศเมียนมา ทำให้มีพระสงฆ์ไทยประมาณ 50 รูป ได้มีโอกาสไปศึกษาและปฏิบัติธรรมที่นั่นอย่างต่อเนื่องมาหลายปี และยังมีการนิมนต์พระวิปัสสนาจารย์มาสอนกรรมฐานที่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญที่สุด ในปลายปีพ.ศ. 2555 คณะประกอบด้วยพระสงฆ์และฆราวาสโดยการนำของพระอาจารย์มหาพยอมธรรมรคิตะ ได้มีโอกาสไปกราบพระอาจารย์ใหญ่เป็นครั้งแรกที่บ้านของคุณตวนตวนอู ในครั้งนั้น คุณกิ่งการได้แสดงเจตนารมณ์ที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรมในประเทศ และได้นิมนต์พระอาจารย์ใหญ่มาประเทศไทยเพื่อดูสถานที่ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญยิ่ง
พ้นจากทุกข์ ได้แท้จริง
ในเดือนเมษายน พ.ศ. 2556 พระอาจารย์ใหญ่ ได้เมตตารับนิมนต์เพื่อมาดูสถานที่สร้างสถานปฏิบัติธรรม ทั้งที่จังหวัดอุดรธานี และที่จังหวัดอ่างทอง พระอาจารย์ใหญ่พิจารณาแล้วเห็นว่าจังหวัดอ่างทองเป็นสถานที่เหมาะสม เพราะมีน้ำอุดมสมบูรณ์ และการเดินทางสะดวกไม่ห่างไกลเมืองหลวงเกินไป ในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2556 จึงได้เริ่มมีการก่อตั้งสร้างกุฏิพระภิกษุสงฆ์ ในเดือนมกราคม พ.ศ. 2557 ทำพิธีถอนสีมา ในเดือนพฤษภาคม 2557 พระอาจารย์ใหญ่มาทำพิธีผูกสีมา พร้อมทั้งจัดกรรมฐานในสถานที่กำลังก่อสร้างด้วย ในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2558 ได้เปิดใช้สถานที่ให้พระภิกษุได้จำพรรษาเป็นปีแรก โดยมีพระอาจารย์เรวตะและลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดท่าน ทั้งชาวไทยและต่างชาติ รวมประมาณ 50 ท่าน ได้รับนิมนต์จากวัดพระอ้อตอยะเมืองเมาะลำแหม่ง ประเทศเมียนมา ให้อยู่จำพรรษาเป็นกลุ่มแรก ต่อจากนั้นจึงได้มีพระภิกษุแม่ชี ฆราวาส ทั้งไทยและต่างชาติมาอยู่ปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่อง และมีการจัดคอร์สระยะสั้นให้กับฆราวาสอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในนามของศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอ่างทอง ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งต่อพระอาจารย์ใหญ่พระตอยะสยดอ ที่ได้เวลาอย่างยาวนาน ศึกษาและปฏิบัติจนเห็นผลปรากฏ ทำให้เกิดการสอนแนวทางการปฏิบัติไปสู่ความพ้นทุกข์ตามคัมภีร์วิสุทธิมรรคได้อย่างแจ่มแจ้ง อันจะเป็นแผนที่ในการเดินทางให้กับผู้ที่เห็นภัยในสังสารวัฏ และขอกราบขอบพระคุณพระเถระทุกรูปที่ได้เมตตาอนุเคราะห์จนเกิดศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
หมดจด หมดมนทิน ได้เห็นตา พระศาสดา